ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วเนาะ ฝนตกยิ้มยิ้มค่ะ ตกทั้งวันละค่ะ แต่ว่าตกไม่มากเนาะ ตกพอต้นไม้ชุ่มฉ่ำเนาะ เดี๋ยวพี่นาจะพาพี่ๆน้องเนาะไปดูแคตัสที่พี่นาเพาะไว้นะคะ ดูซิจะเป็นยังไงกันบ้าง สองต้นไม้ ชอบมากเลยค่ะ ฝนตกแบบเนี้ย มันให้ความชุ่มฉ่ำชุ่มชื่น กับต้นไม้ใบหญ้า พี่นาชอบชอบ งามงาม ชมไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ว่าไง ว่าไงเจ้าไก่งาม เจ้าไก่งามว่าไง ชุ่มฉ่ำจริงๆ ทุกอย่างก็แตกยอดกันสวยงามแล้วนะคะ อืม อันนี้ก็ภูใบแฉกของพี่นาก็แตกยอดอ่อนแล้วนะคะ สวยงามมากเลยเนี่ยที่พี่นาปัก นำมาปักไว้ตรงเนี้ยนะ นี่ เป็นหมดแล้วค่ะ เฟิร์นก็เป็นแล้วนะ นู่น วันนั้นที่ย้ายกระชายมานะคะ ขนมกระชายก็สวยงามแล้วค่ะ ชอบชอบเจ้าเป็ดของพี่นาก็ไข่ไม่หยุดเลย ไข่เยอะแยะหมด จะเลี้ยงกันไหวไหมนะ <laughs> เสียงนกกระทาดังมาถึงนี่เลยค่ะ มะฮอกกานีก็โตไวมากเลยค่ะ โอ้ย โตไวมากๆเลย เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูต้นจิงโจ้นะที่พี่นาบอกว่าเป็นดอกไม้ป่าสีม่วงๆนะคะ นี่ นี่เลื้อยไวมากเลยค่ะจิงโจ้ จิงโจ้หรือว่าจิงจ้อนั่นเองนะคะเนี่ย ดอกเป็นสีม่วงนะคะเนี่ย จริงๆแล้วอยู่ในไร่เยอะมากค่ะ กิ่งหม่อนที่นำมาปักชำก็ แตกยอดกันหมดแล้วค่ะนี่ เยอะเลย อ๋อแล้วพี่นาจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าในไร่ในสวนของพี่นาไอ้นั่นเยอะมากเลยนะสาคูค่ะ ที่เห็นนะคะต้นสาคูนะคะเนี่ยต้นสาคู นู่นต้นสาคูนะคะสาคู สาคูต้นนั่นเองนะคะ ชอบบรรยากาศมากเลยค่ะ <laughs> มุมนี้ในกอไผ่ก็ยังอุตส่าห์มาจัดเป็นมุม เอาต้นไม้มาวางนะเนี่ย คนสวนของพี่นาเขาชอบจัดแต่งโน่นนี่นั่นเนี่ย สวยงามมากเลยเนี่ยหน่อไม้ก็สูงไปหมดแล้ว มุมนี้พี่นาก็จะชอบมากเลยค่ะ ลิ้นมังกรที่พี่นานำมาปลูกก็เป็นแล้วนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแล้วค่ะเนี่ย ใบเริ่มมีสีสันและมีหน่อเล็กๆขึ้นมาแล้วค่ะไวมากเลย เดี๋ยวพี่นาจะให้ดูหม่อนที่พี่นานำมาปักชำนะโอ้โหแตกยอดกันไวมาก อ่าอันนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้ปลูกก็คืออัญชันนะคะ อัญชันเขาก็ดีดตัวไปทั่วเหมือนกันนะคะเนี่ย สำหรับอัญชันนะ เยอะมากเลยค่ะอัญชันนะฟ้าทลายโจรเนี่ย ก็จะดีดตัวเองไปทั่วเลยนะคะ อันนี้เสียงนกจากธรรมชาตินะคะ คุยกันยุ่ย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  หน่อไม้ก็โตเป็นกอไผ่หมดแล้วค่ะ หน่อไม้จะเยอะมากนะเนี่ย โตเป็นกอไผ่หมดแล้ว อันนี้หม่อนที่พี่นานำมาปักชำนะเนี่ย แตกยอดอ่อนมาแล้วเนี่ย เนี่ย ก็หลังจากที่แพะกินใบนะ พี่นาก็ตัดทอนกิ่งของเขาเนี่ยมาเห็นไหมเนี่ย ขึ้นเป็นใบมาแล้วเนี่ยเนี่ย แต่ก็ ช่วงนี้ฝนตกก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกเราต้องขยันรดน้ำเนาะให้เขาเป็น แข็งแรงก่อนนะคะ นี่พี่นาแยกอ่า กวักมรกตมาไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาแตกเต็มกระถางแล้วก็เลยแยกมา อันนี้ก็ปูด่างใส่ขวดอีกแล้ว <laughs> ชอบอะไรแบบนี้ค่ะ ในไร่ในสวนของพี่นา เขียวไปหมดค่ะ โอ้ยลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะเมื่อวานนี้พี่นาสอยมะกรูดค่ะ สอยมะกรูดต้นนั้นนะต้นใหญ่มากเลยมะกรูด สอยมะกรูดไปดองกับ น้ำผึ้งนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ดองไว้แบบนั้นนะคะ มันเป็นสมุนไพรเป็นยาเนาะ ดองนานๆได้ยิ่งดีค่ะ อ่าแล้วก็ เวลาเจ็บคอหรือว่าไออะไรเนี่ยนะก็จะเอาน้ำของเขาอะ มาจิบกินค่ะโอ้โหสดชื่นมากเลยนะชุ่มคอดีจัง เออทำแบบนี้มานานเลยค่ะมันเป็นสูตรยาของ คนโบราณนะคะพี่นาทำมานานแหละ นี่ไง ให้ดูสักทีนี่ไงฮะไอ แคตัสของพี่นานี่เริ่มเป็นแล้วนะเนี่ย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 แทงหน่อกันขึ้นมาใหญ่เลยเนี่ย เนี่ย กล้องไม่โฟกัสเนี่ยเต็มเลย อืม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  อันนี้ฉีดน้ำไปแล้วนะน้ำมากไม่ได้นะ ต้องแบบว่านานๆอยู่ตรงนี้เขาได้แสงแดดด้วยนะคะต้องให้เขาได้แสงแดดด้วยเนี่ย น่ารักดูดิดูดอกดูดูต้นเขาโผล่พ้นดินมาดินิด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  เดี๋ยว เดี๋ยวพี่นาจะ เลี้ยงแคตัสนะพี่นาชอบ เดี๋ยวพี่นาจะขยายเยอะๆเลยนะหลากหลายสายพันธุ์เดี๋ยวพี่นาจะทำค่ะ ทำแบบบ้านๆนี่แหละไม่ต้องมีโรงเรือนไม่ต้องมีโรงเลี้ยงอะไรทั้งนั้นนะ ชอบมากเลยมันลุ้นอะ เวลาเราเลี้ยงแคตัสหรือกระบองกระบองเพชรตัวน้อยๆเนี่ย มันมันลุ้นว่าเขาจะออกมาเป็นสีอะไรดอกอะเออ เพราะว่าเราไม่รู้มาก่อนนะว่าเขาเป็นดอกสีอะไรอะนะ เอ๊ะกล้องเป็นอะไรไม่โฟกัสนะเนี่ย เนี่ยพี่นาก็ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ย คือได้ทั้งแสงแดด ลำไรลำไรเนาะ เนี่ยเอ้ย ค่ะ พี่นาก็พามาชมแคคตัสแล้วก็ชมบรรยากาศในไร่ในสวนด้วยเนาะ นานแล้วไม่ได้มามาชมเนาะ เดี๋ยวให้ดูต้นมะกรูดเนี่ยออกลูกเต็มเลย แต่ว่ามันสอยลำบากหน่อย เนี่ย สูง มันสูง มันสูงมากๆเลยนะ ดอก อ่า ลูกของเขาก็อยู่ มันแบบว่า มองไม่ค่อยชัดอะ เพราะว่าสีเหมือนใบเลยเนี่ย เนี่ยต้นมะกรูด มีอยู่สองต้นสามต้นนะ ตอนนี้ ตายไปต้นหนึ่งแล้ว แต่มีต้นเล็กๆขึ้นมาทดแทนอีก จ้า และพบกับพี่นาใหม่นะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่นาจะนอนตรงนี้สักพักหนึ่งค่ะ ลมพัดเย็นสบายจัง นอนพักผ่อนสมองตรงนี้สักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวจะเข้าไปเอ่อ ให้กำลังใจพี่ๆน้องๆเนาะ ค่ะ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ